You're listening to Bangkok Bank S M E.
พบความรู้และความสนุกเรื่องลงทุนกับหลักทรัพย์บัวหลวงทุกพุธใน Fininvest
ตอนเลือกลงทุนหุ้นอย่างไรในสภาวะดอกเบี้ยขาขึ้น สวัสดีครับพี่นิดชัยพรครับ
ครับ สวัสดีครับผม
อ่าพี่นิดโอ้โหช่วงนี้เนี่ยหลายคนกังวลนะในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะที่ธนาคารกลางหลายๆประเทศทีเดียวนะครับโดยเฉพาะในฝั่งของสหรัฐอเมริกาบอกว่าปีนี้ทั้งปีขึ้นทั้งปีดอกเบี้ยประชุมกี่ครั้งขึ้นทุกครั้งบางครั้งเนี่ยที่ประชุมกันเนี่ยจะเพิ่มทีห้าสิบตังค์เลยโอ้โหต้องถามพี่นิดก่อนว่าเอ๊ะสภาวะอย่างนี้เนี่ยเราไม่ได้เจอมานานแล้วนะพี่นิดที่จะกลายเป็นดอกเบี้ยขาขึ้นแบบต่อเนื่องและยิงยาวแบบนี้การลงทุนเนี่ยโอ้โหเราเห็นดอกเบี้ยต่ำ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 ลงมาเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับมาปีนี้เนี่ยเริ่มมีความชัดเจนทิศทางเป็นดอกเบี้ยขาขึ้นต้องฝากถามพี่นิดครับอะไรเป็นปัจจัยเกื้อหนุนให้ดอกเบี้ยเงินเฟ้อปีนี้ขึ้นมาค่อนข้างเร็วครับพี่นิดครับ
อืม ครับ ก็ต้องบอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยจริงๆเวลาเราพูดเนี่ยมันมีอยู่สองฝั่งนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นฝั่งที่โอ้โหคนเนี่ยกลับมาเร่งบริโภคมาใช้เงินกันเนี่ย อันเนี้ยแบงก์เนี่ยจะค่อนข้างระมัดระวังมากในส่วนของธนาคารกลางหรือแบงก์ชาตินะครับ
อืม ครับ
เพราะว่าเขากลัวใช้เงินเกินตัว
อื
นะครับ แล้วก็อันที่สองเนี่ยเวลาคนเนี่ยบริโภคมากขึ้นเนี่ยแต่กำลังการผลิตสินค้ามันตามไม่ทันนะ
ม
ฉะนั้นมันก็ต้องแบบมีการดึงระยะเวลานิดหนึ่งเพื่อให้มีการเพิ่มกำลังการผลิตนะครับ กับอันที่สองเนี่ยก็คือต้นทุนน่ะมันขึ้น คนเนี่ยไม่ได้มีกำลังซื้อแต่ว่าต้นทุนขึ้น
อืม ครับ
อันนี้เนี่ยอันตราย เพราะว่าคนเนี่ยใช้เงินในกระเป๋าน้อยอยู่แล้ว แล้วเจอในเรื่องของค่าจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันขึ้นอีกเนี่ย อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
โอ้ครับครับ
นะครับ แต่นี้บ้านเราเนี่ยมันอยู่ในเฟสไหน ต่างประเทศอยู่ในเฟสไหน ก็ต้องบอกว่าดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยในต่างประเทศอย่างอเมริกายุโรปที่บอกว่าโอ้โหเงินเฟ้อขึ้นเยอะ แล้วก็ต้องไล่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยหวดขึ้นไปตามขึ้นไปเนี่ย อันนั้นเนี่ยมันเกิดจากในส่วนที่ว่าเขาเนี่ยกลับมาใช้เงินในกระเป๋า คนเนี่ยกลับมาทำงานเพิ่มขึ้น
อืมครับ
คนเนี่ยมีความมั่นใจกับเศรษฐกิจมากขึ้น แต่เผอิญมันเป็นช่วงอะไร ช่วงที่มันเป็นเรื่องของโควิด
อืม
ไอ้โรงงานต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเรียกว่ามีคนงานผลิตสินค้าได้จำนวนเต็มที่เท่าเดิม ถ้าเป็นภาวะปกตินะครับ เศรษฐกิจแย่มาแล้วอยู่ๆเศรษฐกิจเริ่มกลับมาฟื้นดีขึ้น คนจับจ่ายใช้สอยเนี่ยแล้วโรงงานสามารถที่จะผลิตสินค้าได้เท่าเดิมเนี่ยเงินเฟ้อมันจะปรับตัวขึ้นอยู่แล้ว แต่มันจะไม่ลากยาว
ครับ
นะครับ แต่รอบนี้เนี่ยเงินเฟ้อเนี่ยมันขึ้นแล้วมันลากยาวมากกว่าธนาคารกลางสหรัฐทีมงานที่เขาประเมินไว้ มันก็เลยทำให้อัตราเงินเฟ้อมันขึ้นแล้วมันจนแบบเฮ้ยคนชักเริ่มเริ่มกลัวว่าเฮ้ยมันจะขึ้นยาวไปเป็นเป็นปีไหม
อืม ครับ
เพราะว่ามันขึ้นมาปีหนึ่งแล้ว มันจะขึ้นต่อเนื่องในปีนี้อีกปีหนึ่งแล้วมันจะพีคหรือยัง นี่เป็นสิ่งที่คนกลัว
อื ม ครับ
ก็ต้องบอกว่าเรื่องของโควิดด้วยแหละนะครับ ตอนนี้ในภาวะของอัตราดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยแน่นอนธนาคารกลางสหรัฐเขาก็พยายามที่จะเรียกว่าทำให้สถานะทางด้านการเงินและเศรษฐกิจมันมีเสถียรภาพ
ครับ
ในส่วนของเอเชียเองเราก็เหมือนกัน แต่เราอยู่ในเฟสตามหลัง เรายังไม่ฟื้นนะ เราเจอโควิดมาเรายังไม่ฟื้น
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเงินออมของคนในประเทศก็มีอยู่ส่วนหนึ่งนะที่ค่อนข้างเยอะ
ยังไม่เต็มที่อืม
คุณปิ๊กลองนึกถึงว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศก็จริง แต่คนไทยก็ส่วนหนึ่งมีเงินที่ออกไปเที่ยวไปใช้ต่างประเทศ
ครับ อืม
เขาประเมินว่าปีหนึ่งเนี่ยคนไทยเอาเงินเนี่ยไปใช้ต่างประเทศเนี่ยปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า สามแสนล้าน
โอ้โฮ แยะเหมือนกันนะ
ฉะนั้นสองปีที่ไม่ได้ใช้เงินก็หกแสนล้าน
อั้นนะครับ
อ่า แสดงว่าอะไร แสดงว่าถ้าเราเนี่ยกลับมามีความมั่นใจและเราใช้เงินเนี่ยดอกเบี้ยที่อยู่ต่ำเนี่ยก็มีโอกาสขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าเงินเฟ้อจะมาก่อน
อืม ครับ
แล้วตอนนี้เราเจอปัญหาคือน้ำมันใช่ไหม
โอ้โฮปรับขึ้นค่อนข้างเร็ว
ไม่ใช่น้ำมันอย่างเดียว หลายสิ่งหลายอย่างปรับขึ้นหมด
ครับ
นะครับ สงครามเป็นจุดเริ่มต้นเหรอ ไม่ใช่ สงครามเป็นตัวซ้ำรอย
อืม
เป็นตัวผลักดันให้มันแรงขึ้นมากกว่า เพราะว่าจริงๆต่อให้ไม่มีรัสเซียบุกยูเครนเนี่ย ราคาสินค้าทั่วโลกก็ขึ้นอยู่แล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าเหมืองปิดไปเยอะ
อืม
เหมืองที่ผลิตสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยปิดไปเยอะ
ครับ
แท่นขุดเจาะน้ำมันก็ปิดไปเยอะ เพราะเราอะไร เราจะไม่ใช้น้ำมันนี่ เราจะไม่ใช้ฟอสซิล
อาจจะไป จะไป อี วี Car จะเป็นพลังงานสะอาดกัน ใช่ไหมครับ
ใช่ ฉะนั้นเนี่ยเราบอกว่าเราจะยกเลิกอะไร การใช้ถ่านหิน เราจะลดการใช้น้ำมัน ฉะนั้นเนี่ยแท่นขุดเจาะน้ำมันเนี่ยมันก็ไม่ได้ไม่มีความจำเป็นที่จะขุดเพิ่ม
ครับ
ไม่อยากจะสำรวจเพิ่มละ เพราะว่าสำรวจไปลงทุนไปอ้าวเดี๋ยวคนไปใช้พลังงานสะอาด
อืม อืม ก็เลยทำให้ซัปพลายชะลอตัวลงมาด้วย
เผอิญ ใช่ ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ดอกเบี้ยเร่งนะครับ
ครับ อืม
ดอกเบี้ยเร่งรอบนี้เนี่ยก็เข้าใจกันว่าสหรัฐเอง ยุโรปเอง รวมถึงจีนเองเนี่ยก็พยายามที่จะมองว่าดอกเบี้ยที่ปรับขึ้นมาเนี่ยสุดท้ายแล้วใน สองถึงสาม ปีข้างหน้าอาจจะไม่ได้ถึงขนาดกลับไปที่ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างในอดีตเป็นไปไม่ได้ละ
ครับ
เพียงแต่มันปรับขึ้นจากศูนย์มาเป็น สองจุดห้า มาเป็น สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ make sense
อืม
นะครับ แล้วเราทำไงดีอ่ะ เราจะลงทุนยังไงดี
นั่นน่ะสิครับ ก็มีคนถามกันเยอะครับ ช่วงนี้ดอกเบี้ยขึ้น เอ๊ะ มันจะผลบวกผลลบต่อหุ้นยังไง แล้วเราควรจะต้องปรับพอร์ตเลือกหุ้นหน้าตาแบบไหนครับพี่นิดครับ
ครับ ก็ต้องบอกว่าสถาบันการเงินเนี่ยสามารถที่จะปรับโครงสร้างการเงิน แล้วก็ มีพอร์ตการลงทุนเนี่ยอยู่ในตราสารหนี้ที่เป็นตราสารหนี้ระยะยาว
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยสถาบันการเงินน่าจะเป็นกลุ่มที่ไปได้ดีเลยนะครับกับในช่วงที่ดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นแบงก์ไม่ว่าจะเป็นไฟแนนซ์ปรับตัวได้ดีปรับต้นทุนตัวเองได้ดี
อืม ครับผม
adjust อัตราดอกเบี้ยได้ดีฉะนั้นเขาก็จะล้อไปกับดอกเบี้ยขาขึ้นได้ดีกลุ่มที่เป็นประกันภัยเงินลงทุนส่วนใหญ่อยู่ใน long term ที่เป็นตราสารหนี้เป็นพันธบัตร
ครับ
นะครับก็ได้ยิวเพิ่มขึ้นเขาปรับพอร์ตได้พวกนี้ก็จะไปได้ดีนะครับหลายคนบอกว่าแล้วดอกเบี้ยเนี่ยมันมีผลกับตลาดหุ้นยังไงแน่นอนครับถ้าเรามองเนี่ยเราคิดในตรรกะเวลาดอกเบี้ยขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้ค่า
อืม
พี อี เนี่ยมันถูกทอนลง
ครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าคนเนี่ยมีทางเลือกจากเดิมที่ดอกเบี้ยต่ำๆมาลงในหุ้นอย่างเดียวดีกว่า
อืม
แต่พอดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นเนี่ยเงินจากตลาดหุ้นส่วนหนึ่งจะถูกกันไปอยู่ตราสารหนี้เพิ่มมากขึ้นเมื่อยิวหรือผลตอบแทนในตลาดตราสารหนี้พันธบัตรสูงขึ้นเงินก็จะถูกดึงจากตลาดหุ้นโยกย้ายไปบางส่วน
อืม
ผลก็คือค่า พี อี ของตลาดโดยรวมเนี่ยมันจะไม่ร้อนแรงเท่ากับช่วงที่ดอกเบี้ยต่ำๆหุ้นที่โกรทแรงๆแต่ว่า
ครับ
พี อี สูงๆมากก็จะถูกทอนความน่าสนใจลงไปฉะนั้นหุ้นที่มีลักษณะที่เป็น พี อี ใกล้เคียงกับตลาด
ครับ
ไม่แพงจนเกินไปที่เราเรียกว่า value stock ก็จะได้รับความสนใจมากขึ้น
อืม ครับ ซึ่งแน่นอนก็กลุ่มธนาคาร
นะครับ
กลุ่มสถาบันการเงิน หรือกลุ่มคล้ายๆกลุ่มวัฏจักรอะไรพวกนี้ก็เข้าข่ายไหมครับพี่นิดครับ
ใช่ครับ
อ่านะครับอันนี้
นะครับพวกนี้ก็จะไปได้ดีกับในช่วงที่เศรษฐกิจขาขึ้นดอกเบี้ยขาขึ้น
ครับ อ่า นะครับ อันนี้เราก็เห็นภาพแล้วนะครับ ว่า เอ๊ะ ทำไมเหตุใดสภาวะดอกเบี้ยขาขึ้น ขึ้นมาอย่างรวดเร็ว แล้วก็การลงทุนหรือหุ้น sector อะไรที่น่าสนใจในการลงทุนในช่วงดอกเบี้ยขาขึ้น อย่างนี้นะครับ กับพินิจชัยพรนะครับ ก็พบกับ Bangkok Bank SME Podcast ได้ทุกสัปดาห์ สำหรับสัปดาห์นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม